ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็พวกหนูนะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาชุมชนบ้านดอนแฉลบ ก็คือจะมาถามข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวภายในชุมชนค่ะ
ค่ะ
ก็คือการอ่าจุดเด่นของ ชุมชนบ้านดอนแฉลบนี้คือเกิดจากอะไรคะ
เอ่อจุดเด่นของชุมชนดอยแฉลบวะเหรอ
ใช่ค่ะเริ่มต้นเลยว่าเป็นยังไง
อืมเริ่มต้นเลยเนี่ยเริ่มต้นเลยที่ชุมชนดอยแฉลบทำเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ทำเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรคือเนื่องจากว่า หมู่บ้านเราอะ เลี้ยงกุ้งกันทั้งหมด เลี้ยงกุ้งกัน อ่าน่าจะเป็นอาชีพ เป็นอาชีพหลักเลย หลังจากที่ไม่ได้ทำนาแล้ว
อืม
ในอดีตอะเราทำนาเราจะเห็นแบบ มีอุปกรณ์ต่างๆ แต่พอภายหลังอ่า นา ได้รับความนิยมน้อยลง เรามาเลี้ยงกุ้งประมาณสักก่อนหน้านี้ประมาณสักสามสี่สิบปีที่มีคนมาเลี้ยงแต่พอปัจจุบันเนี่ยราคาข้าวมันตกต่ำ เราก็มาเลี้ยงกุ้ง แต่ทั้งหมดนั้น เราก็เลยตอนแรกๆก็คือการท่องเที่ยวก็คือเอาเรื่องกุ้งนั่นแหละคิดว่าไม่มีใคร เอ่อเรารู้สึกว่าอืมเรื่องกุ้งน่าจะมีคนเคยกินน่ะเยอะแต่ยังไม่มีเป็นเรื่องท่องเที่ยวที่มันชัดเจน
อืม
เราก็เลยหยิบตรงเนี้ยมาเป็นเรื่องท่องเที่ยวเชิงเกษตร แต่พอภายหลังก็ อืมพอเราเราก็เลยตอนหลังๆอ่ะมันไม่สมบูรณ์ในเรื่อง ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างเดียวเราก็เอาเรื่องวัฒนธรรม เข้ามาด้วย มันก็เลยเกิดจาก มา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 รื้อว่าเอ้ยเรามีวัฒนธรรมอะไรบ้างเราเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรยังไง
อืม
ก็เลยเกิด เกิดเรื่องราวสองอย่างวัฒนธรรมและ การเกษตร
ก็คือที่นี่ก็คือเป็นลาวข้างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ที่เนี่ยเป็น เป็นกลุ่มเดิมทีลาวคลั่งเนี่ยเขาก็เรียกลาวขี้คลั่งนะชื่อของเขาอะชื่อชื่อเดิมอะชื่อเดิมเรียกลาวขี้คลั่งแต่ภายหลังอาจจะ อืมเห็นหลายๆที่เขาก็เรียกลาวคลั่ง ลาวคลั่งแล้วก็ โอเคก็ใช้คำว่าเป็นอ่ากลุ่มลาวคลั่ง
แล้วก็สิ่งดึงดูดภายในชุมชนนะคะที่แบบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามา
ส่วนมากเขามัน
ใช่มาดูอะไร
มัน คือ คือเข้ามาดูอะไรเราก็เหมือนว่าเรา จริงๆเราอยากให้เขาสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆเราก็คือเรื่องวิถีชีวิตแหละวิถีวิถีชีวิตเราคลั่ง เราคลั่งเป็นมายังไงสองวิถีชีวิตคนเลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
มีอะไร
อืม
อ่าเราก็ ใช้ใช้ตัวคำว่าอืมให้มาศึกษาวิถีชีวิต ของเรา อ่าซึ่ง เรามันก็มีความเรียกว่าเราข้างเราก็มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ที่ที่ที่โดดเด่นอ่ะ
ค่ะ
ต่างจาก ไทยทรงดำต่างจากไทยยวน หรือต่างจากลาวพวนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีเรื่องราวของเรา
อืม โอเค แล้วก็กิจกรรมภายในชุมชนมีอะไรบ้างคะที่แบบโดดเด่นเลยที่แบบสามารถทำได้ด้วย
ทำได้ด้วยเอ่อมันมันเราก็เรียกว่าเราก็ปรับปรุงพัฒนามาหลาย หลายรูปแบบนะ
ค่ะ
แรกๆก็ หลายๆแบบ อาจารย์หรือหน่วยงานมาเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยเราทำอะไรเป็นงานประจำปีบ้าง เพื่อจะทำให้เป็นกิจกรรมของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็อาจจะแรกๆเลยก็ กิจกรรมเราก็เป็นพวก อ่าอะไรนะอ่าอันดับแรกๆนี่ก็คือว่า ให้แต่งชุดแหละ
ค่ะ
อ่าเพื่อให้ให้รู้สึกท่องเที่ยวเป็นเป็นเป็นคนพื้นพื้นเมืองพื้นบ้าน แล้วก็เมื่อก่อนเราทำ ปั้นตุ๊กตาเสียบกระบาล ปั้นตุ๊กตาเสียบกระบาลไว้ที่ทางสามแพร่งเนื่องจากเป็นงานประเพณีของทุกๆปีเรา เอ่อ งานบุญเรียกว่างานบุญ งานบุญประจำหมู่บ้าน แต่คราวนี้ว่ามันก็อาจจะมี มีนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม อาจจะมีความเนื่องจากว่าพอไว้ทางสามแพร่งปุ๊บมันเป็นเรื่องความเชื่อทาง ทางนี้บางคนอาจจะระแวงระวัง
อืม
ก็เลยก็เลยมาปรับอีกทีว่า อ่ามาตรงเนี้ยเราก็ทำวิถีไทยร้อยดอกไม้ง่ายๆอ่าก็เลยก็เลยมีล่าสุดก็
อืม
ก็เป็นของรายการรายการโมโนเอ้ยชื่นใจไทยแลนด์แหละเขาบอกว่า มันมันปั้นตุ๊กตาสุกบาลไว้ทางสามแพร่งมันดูน่ากลัว สำหรับบางคนไม่กลัวบางคนกลัว
อืม
ก็เป็นการร้อยดอกไม้ร้อยดอกไม้ เสร็จแล้วก็ไปวัดพระเสา แต่งชุดนี้วัดพระเสา
อืม
ไป
เอาเอาง่ายๆอ่ะ
ทำดอกไม้แล้วจะไปวัด
คือคือเรื่องเรื่องอ่ะเราทำทำปุ๊บเนี่ย ก็ก็เราเรียนรู้ว่าทำอะไรที่มันยากเกินไปทำอะไรที่มัน ต้นทุนสูงมากเกินไปมัน มันอาจจะ อาจจะมีความยั่งยืนคือเราก็ทำงานยากอะว่างี้ว่ะ อ่าปั้นตุ๊กตาเนี่ยเราก็ต้อง ต้องทำอุปกรณ์เยอะหน่อยหนึ่งต้องต้องทำเป็นเอากับมะพร้าวมาเอ้ยไม่ใช่ อ่าไปกับกล้วยกับกล้วยมาปั้นตุ๊กตา ปั้นตุ๊กตาแล้วก็ ต้องไปไว้ที่ทางสามแพร่งนี้เราไว้ไว้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราก็ต้องมีคนที่ เอ่อมีมีวิชาอะไรอย่างนี้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
มันก็จะขั้นตอนอีกละบางทีเขาไม่อยู่เงี้ยเราเราจะไปวางโดยพลการ มันก็เกินมันก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันแม้กระทั่งตัวเราก็วิตกวิตกกังวลนะ
ค่ะ
อืมมันเป็นเรื่องความเชื่อไง
ใช่ใช่
เราแต่ว่าพอการร้อยดอกไม้เนี่ย ร้อยดอกไม้งานประดิษฐ์ง่ายๆ พับสานปลาตะเพียนอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไปบูชาพระ ที่วัด
อืมค่ะ
ก็โอเคก็น่าจะเป็นกิจกรรม
มี
สำหรับชุมชน
นอกจากนี้ไหมคะแบบ
ก็ พอหลังจากเนี้ยเสร็จก็จะไปที่บ่อกุ้ง
อืม
กิจกรรมบ่อกุ้ง ที่บ่อกุ้งก็ ยกยอ ยกยอเพื่อดูกุ้งไปเรียนรู้ว่า การเลี้ยงกุ้งเนี่ย คือกุ้งเนี่ยกว่าจะเป็นตัวตัวโตขนาดนี้มันมันเริ่มมาจากอะไร
อืม
อ่า มีการเตรียมบ่อ เตรียมบ่อหว่านปูน ปล่อยน้ำ ปล่อยพันธุ์กุ้ง อาหาร
ค่ะ
ระยะเวลาการ
เติบโต
การโตของมัน
อืมค่ะ
อ่า กุ้งมีกี่ มีกี่สายพันธุ์ที่เราเลี้ยง แล้วก็ขนาดไหนที่ ที่ ที่เหมาะสมกับท้องตลาด แล้วมันก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ไม่ใช่ว่าพอปล่อยกุ้งมันไม่ได้มีแค่กุ้งอย่างเดียว มันอาจจะมีในน้ำนั้นมันจะมีปลา มี
หอย
มีหอย มีปู มีกุ้งฝอย
อืม
ซึ่งเราก็มีเรื่องการมาแปรรูปกะปิกุ้ง
อืม
ค่ะ
หำกุ้งแห้ง อ่า หรือถ้าเกิดเป็น เป็นที่ท่องเที่ยวที่จะมา มา มาทานอาหารได้ด้วย เราก็อาจจะเป็นเรื่องของอาหารพื้นบ้านที่เรากิน ก็อาจจะใช้พวกปูปลาที่อยู่ในบ่อ พืชผักที่อยู่คันรั้วคันบ่อ อ่า ทำอาหาร
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็คืออ่าการบริการบริหารการจัดการท่องเที่ยวของ
ครับ ชุมชน
ใช่ค่ะเป็นอย่างไรใช่เป็นเป็นวิธีอย่างไร
ใช้วิธียังไงเป็นยังไง อืม การบริหารจัดการเนี่ย พอหลังจากที่ทำอ่ะ เราก็ต้องสร้าง มันเรียกว่าสร้าง สร้างคณะทำงาน
ค่ะ
คือเราก็บอกว่าตรงไหนมี อ่า ตรงนี้คือฐานหนึ่งละ ฐานตรงนี้คือฐานวัฒนธรรม วัฒนธรรมก็คือเป็น เป็นกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านก็คือได้ตรงนี้ ซึ่ง ป้าแมว ก็จะดูแล ดูแลเรื่องเสื้อผ้า เรายังมีอื่นๆอีกนะ ไม่ได้หมายว่ามีแค่นี้ อาจจะมีเรื่องรำ
อืม
เรื่องฟ้อน ก็ต้องมี มีกลุ่มแม่บ้าน ข้างหน้าที่ผ่านมาก็มีการทอผ้า
ใช่ค่ะเห็นเห็น
อ่า อ่า มีการ ก็มีการทอผ้า ก็ตรงเนี้ย ก็เรียกว่าคณะเป็นกลุ่มแม่บ้าน เป็นกลุ่มแม่บ้าน
วิสาหกิจ
อ่า เป็นกลุ่มแม่บ้านของของ
เป็นแม่บ้านด้วย
ของหมู่บ้าน
ค่ะ
อ่า ส่วนถัดไปบ่อกุ้งเนี่ย มันก็จะเป็นงาน อ่า เป็นงานที่น่าจะเป็นกลุ่มผู้ชายหน่อย
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องกลุ่มรถซาเล้ง
อืม
อ่า ต้องมีรถซาเล้งที่พาคนไปเที่ยว ไปดูว่า เพราะว่าถ้าเกิดเอาสถานเรื่องจริงอ่ะ มันก็คือว่าเราจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นโฮมสเตย์แหละ ที่นู่นอ่ะ จะเป็นของสวิต
อืม
ก็รายได้เนี่ย รายได้ตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงนะ ถ้าเกิดมาเที่ยวเนี่ย อ่า ถือว่าร้อยบาทเนี่ย อาจจะตรงนี้จะหักส่วนให้ ให้ ให้ทางแม่บ้านนี่เท่าไหร่ ทางบ่อกุ้งเท่าไหร่ ค่ารถซาเล้งเท่าไหร่ แล้วก็อยู่กองกลาง
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันก็ยัง ตอนที่ล่า ตอนที่ ที่ทำ ทำตรงนี้ล่าสุดก็ยังเป็น เป็นการทดลองอยู่นะ เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะ อืม เพราะล่าสุดที่คุยกับชื่นใจไทยแลนด์เขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ตัวเลขที่ เอ่อ พันสอง แต่พันสองนี้มันไม่ได้หมายถึงตรงนี้อย่างเดียวแล้วมันจะต้องไป อ่าไปที่สวนมะม่วง มีกิจกรรมสามอย่างมีเรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะแล้วก็ที่ชุมชนเนี้ยทรัพยากรกับทำอะไรทรัพยากรเน้นๆเลยก็คืออ่าทำทำเกษตรด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีปลูกพืชอะไรด้วยไหมคะ
อืม ก็ คันบ่อกุ้งอ่ะ ก็ปลูกพริกผัก พริก
อืมสวนครัวอะไรไปเรื่อย
ผัก สวนครัว มะทอง มะเขือ อะไรที่แบบว่าเราสามารถแบบ กินกินทานได้
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เราไม่เราไม่เน้นเรื่องยาไงมันข้อดีก็คือว่ามันก็มือน้ำมันอยู่ใกล้น้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
วัฒนธรรมก็เป็นแบบลาวข้างเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ใช่เราก็เป็นวัฒนธรรมจริงๆใช่เราเป็นเราข้างที่แบบว่าอพยพมามาจาก ทางเวียงจันทร์
อืม
เวียงจันทร์เมื่อประมาณสักนู้นนานนานแล้วประมาณสัก
ค่ะ
ร้อยสองร้อยปีอ่ะ
แล้วก็องค์กรชุมชนนะคะก็คือผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ก็คือแต่เริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าผู้ใหญ่ปุ๊บหรอกมันมันเริ่มมาจาก เอ่อกลุ่มวิสาหกิจก่อน
ค่ะ
เราทำเรื่องกุ้งอ่ะเราก็ทำเรื่อง กลุ่มวิสาหกิจเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง อ่าเนื่องจากว่าเอาคนที่เลี้ยงกุ้งด้วยกันมาเนี่ยมาเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเราก็มาคุยกันว่ากลุ่มเรามีอะไรบ้างที่ทำกิจกรรม ก็เพื่อให้การการเริ่มรวมกลุ่ม อ่า ก็ การท่องเที่ยวเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่ง ของของโครงการซึ่งเรามองว่า อ่าอย่างอย่างอย่างเราทำแปรรูปกะปิกุ้งเนี่ย โอเคแล้วขายจริงๆมันถ้ามันจะไม่เสน่ห์มันต้องทำเรื่องท่องเที่ยว เพื่อให้ เพื่อให้อะไรนะสินค้าเป็นที่น่าสนใจ
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยรายได้อาจจะไม่มากหรอกพูดถึงท่องเที่ยวนะรายได้ไม่มากหรอกนานๆ อ่ามันไม่ได้มากเนื่องจากว่าอาจจะคนไม่ได้มากัน ทุกวัน
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็คือลดลง
อ่า
หรือว่ามาเรื่อยๆค่ะ
มันเรื่อยๆมันเป็นเรื่อยๆเนื่องจากว่าอาจจะเจอโควิดก่อนนั่นแหละ
อืม
เจอโคพอเจอโควิด แล้วเหมือนท่องเที่ยวบางที การลงทุนที่มันเยอะมากๆเนี่ย บางทีถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไม่มากเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มทุนแต่ของเราเราไม่ได้ไปลงทุนมากเราใช้ทุนที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยเราก็ขายขายของที่ ที่เป็นตัวเราอยู่แล้ว เป็น อ่าวัฒนธรรม เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเก่าส่วนเรื่องเกษตรก็เป็นเรื่องที่เราทำทำอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
แล้วป้าแมวนี่มีหน้าที่ก็คือ
ป้าแมวป้าแมวก็คือเป็นเจ้าของบ้านตรงนี้ ก็ อ่า
หน้าที่หลักๆของป้าแมวคือ
ก็จริงๆก็เป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่บ้าน
อืม
ซึ่งป้าแมวเราผู้ใหญ่ก็ ก็เวียนป้าแมวแหละป้าแมววันนี้มีมีมาอ่าป้าแมวมีลำนะป้าแมวประสานงานทางลำอ่าอาจจะไม่ประสานเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อืมค่ะ ป้าแมว
อ่า ก็หลายๆหน้าที่ป้าแมวก็หลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็การเรียนรู้นะคะก็อันนี้ในนี้จะหมายถึงว่าฐานการเรียนรู้ก็คือแบบว่า ก็คือบ่อกุ้งเนี่ยคือเราเข้าไปศึกษาเข้าไปดูได้เลยใช่ไหมคะแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้ลงมือทำอะไรกับเขาหรือว่ายังไงคะ
บ่อกุ้งนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
บ่อกุ้ง อืมมันโปรแกรมที่เราทำท่องเที่ยวเนี่ย ก็คือหนึ่งนักท่องเที่ยวจะได้จะได้รู้จะได้มามา มาเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงกุ้งละสองอาจจะ ได้ถ้าเกิดมีเวลาอาจจะได้ซื้อ ซื้อกุ้งในราคาต้นทุนถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เขามาตอนเย็นนักท่องเที่ยวมาตอนเย็นแล้วก็ อะไรนะคือ เขากำลังจับกุ้งเนี่ยเราพาเขาไป
อือฮึ อืม
อืม
พาเขาไปแล้วก็ไปซื้อที่ปากบ่อ อ่านี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่จะได้
ค่ะ
แล้วก็มีสถานที่ที่จะให้เขา ตอนเย็นๆสามารถปิ้งย่าง อะไรตรงนั้นได้
อืม
แล้วกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนอันนี้คืออยู่ตรงไหนเหรอคะ
แปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็ เป็นอย่างนี้อ่ากะปิกุ้งเนี่ย มันไม่ได้เป็นโรงงานอะไรหรอก
ค่ะ
เรามองอย่างนี้ว่าจริงๆกะปิกุ้งเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของของของชุมชนนี่แหละของของคนย่านนี้เนื่องจากเอากุ้งฝอยมาทำกะปิกุ้ง เริ่มเดิมทีเนี่ยเอาไว้กินเองสองแล้วก็ฝากกับพี่น้อง
ค่ะ
ไม่ได้ทำแต่เราหยิบกะปิกุ้งมาเป็นสินค้า อ่า เพื่อให้เพื่อให้อะไรนะเป็นสินค้าแล้วก็ทำทำหีบห่อ ดังนั้นเราจะบอกว่าโรงงานเราอยู่ไหนก็โรงงานก็อยู่อยู่แต่ละบ้านแต่ละหลัง
อ๋อก็คือ
อืมก็คือ
อ่า
บ้านแล้วก็ทำขาย
อ่าเพื่อให้มันมันมันเกิดความยั่งยืนไงแต่ถ้าเกิดเราทำโรงงานแล้วเราขายไม่ได้แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ซีเรียสว่าขายไม่ได้เพราะยังไงไว้กินอยู่แล้ว
อืม
ยังไงก็เอาไว้ฝากอยู่แล้ว เราเป็นผู้รวบรวมสินค้าที่ก็อยู่ตามบ้านนี่แหละเอามาเป็นสินค้าเรา
โอเค นี่แหละ
เอาอะไรอีกอะ
อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยคือเราก็มีแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วเราก็นี่ก็ได้
ได้ อืมเอาก็ได้
อืม
ที่พักนี่คือเลยไปอีกใช่ไหม
ที่พักใช่โฮมสเตย์ที่ว่าแหละ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่บ่อกุ้ง ตอนนี้เราเปิดเป็น
อ๋อ
เราเปิดหลังนึงก่อน
อือฮึ
เป็นการทดลอง แต่ก็เหมือนได้รับความสนใจมากนั่นคือว่าเป็นโฮมสเตย์ที่
อืม
รอบๆสระมันมีบัวมีอะไรเงี้ย
อืม
ก็สวยงามดี